ฟูด้าชุบชีวิตผู้ป่วยมะเร็งปอดหลายคนทั่วโลกด้วยหัวใจ
นี่คือผู้ป่วยชาวไทยวัย 86 ปี เนื่องจากมีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูง จึงได้ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลท้องถิ่นเป็นประจำ แต่การตรวจร่างกายครั้งนี้ เจอเนื้องอกหนึ่งก้อนที่ปอดข้างซ้าย แพทย์ในท้องถิ่นไม่กล้าทำการเจาะชิ้นเนื้อให้ผู้ป่วย เนื่องจากอายุที่ค่อนข้างมากและมีโรคประจำตัว ญาติผู้ป่วยจึงสืบค้นข้อมูลจากหลายแหล่ง และตัดสินใจมาที่โรงพยาบาลของเรา นี่คือภาพ CT แบบฉีดสี เราจะเห็นได้ว่าที่ปอดข้างซ้ายส่วนบนมีเนื้องอกหนึ่งก้อน อยู่ตำแหน่งสูงมาก ติดกับส่วนโค้งเอออติก เป็นเขตที่อันตรายมาก วันนี้เราจะทำการเจาะเข็มผ่านผนังอกด้านหน้า เพื่อทำลายเนื้องอกด้วยความเย็น และเจาะชิ้นเนื้อส่งตรวจพร้อมกัน ตอนนี้เราได้ทำการเจาะเข็มเข้าไปแล้ว โดยเจาะจากผนังอกด้านหน้าไปถึงขอบด้านหน้าของเนื้องอก หลังจากนั้นส่งตรวจเซลล์ทันที ผลตรวจออกมาว่าเป็นเซลล์มะเร็ง ยืนยันว่าผู้ป่วยท่านนี้เป็นโรคมะเร็งปอดซ้ายส่วนบน
ยายคะ การรักษาใกล้เสร็จแล้วนะคะ เจ็บไหมคะ ยายคะ ช่วยออกเสียงอี ออกเสียงอียาวๆนะคะ
OK，到时候。
Good.
เราทำการรักษาเสร็จแล้วเรียบร้อย กลับไปที่ห้องได้ทุกอย่างค่อนข้างดี
รักษาเสร็จแล้วนะ การรักษาราบรื่นดีนะคะ ตอนนี้เรากลับไปที่ห้องได้
คุณพ่อชื่อสุวัฒน์นะคะลีลาพรชัยนะคะพี่เป็นลูกสาวชื่อสุภานีลีลาพรชัย เมื่อ 5 ปีที่แล้วคุณพ่อ ป่วยเป็นมะเร็งปอดนะคะอาการที่พบก็คือว่า เวลาไอเนี่ยนะคะจะมีเสมหะปนเลือดออกมานะคะแล้วก็ไป ตรวจเอ็กซเรย์ปอดก็ปรากฏว่าพบ ก้อนเนื้อไปทำ CT สแกนนะคะ แล้วก็คุณหมอส่งไปทำ PET scan เพื่อ confirm ว่าเป็นมะเร็งปอดจริงๆนะคะคุณหมอแนะนำว่า จะต้องตัดชิ้นเนื้อปอดทางขวานะคะประมาณ2 ใน 3 ส่วน ซึ่งเราเห็นแล้วว่าคุณพ่ออายุเยอะแล้วถ้าตัดไปเนี่ยอาจจะมีผลต่อสุขภาพก็เลย search อินเทอร์เน็ตนะคะ ว่า มีที่ไหนที่เขาได้รับการรักษาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดบ้าง ก็พบว่าฟูด้าอันนี้ มีการทำ cryosurgery ก็เลย พาคุณพ่อมาปรึกษาแล้วก็ทำการรักษาที่นี่ค่ะไม่ผ่าตัด นะคะก็คุณหมออธิบายแนวทางการรักษาซึ่งอายุปูนนี้เนี่ย ไม่ค่อยเหมาะกับการผ่าตัดก็คุณหมอลงก็วางแผนการรักษานะคะแล้วก็ให้คำปรึกษา ว่าเป็นยังไงยังไงบ้าง step เป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้การดูแลรักษาดีรวมทั้งพยาบาลที่นี่นะคะ
ทั้งโรงพยาบาลทั้ง หมอดีกว่า มันแบบว่ามา
ให้การดูแลใกล้ชิด
อ่า อ่า
นะคะให้คำอธิบายมาเยี่ยมมาเยียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ให้ความเป็นกันเองมากกว่า ดูแลใกล้ชิดนะคะ ก็น่ารักนะคะ ทั้งพยาบาลแล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998